ได้เบิดปะนะที่กินเบิดเอาไว้
แวะ
ให้แมว
มา หายายนางครับเห็นตั้งแต่ขวดเข่างอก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 อยู่ <laughs> บ่ได้ไปโลกาบ่ยายมื้อนี้
เอาลูกให้เราเราอันดำพ่อแล้ว
อืมดำพอแล้วเออ
แบบว่า บ่แม่นพ่อได้ขาดปั้นไว้เบิดหมาเขาเก็บปูน่ะน้องเทิงมาหันบ้านนี้เขาวานเพิ่นมันทีเพิ่นเลยหัดไปลกให้
เออ
ให้มาละสี่บาทนั่น
มาละสี่บาท
เอาเสียมจิ้มเอา
ยาย
ตั้งหมอง
ยายยายไหมจ้างยายไหมกับลุงศักดิ์
ได้ไหมจ้างจ้า
จ้างยายนางไปโลกามัดละสี่บาท
แยก จ้ากับ
ได้จักมัดไปที่นี่
มันได้ร้อยอยู่บ่รวมทั้งหมด
บาททุ
ไปมือละสิบละเศร้านะ
โอ้ <laughs> จักมือจักมือได้ร้อยมัดยาย
กระทั่ง สองสามมือหมดแล้ว
สองสามมือได้ร้อยมัด
ไอ้น้องได้ปลกให้แม่ไปมัดซอยแม่กะลกซอยกันแม่
เอ อ เออได้ได้สี่ร้อยเห็นด้วยมาที่นี่
ก็จิ้มเอามันลกยาก
เอา
บัดนี้ก็เลยว่า
คือมีน้ำอยู่ คือมีน้ำโอ้มันมันมันฝังตะโดนเนาะ
มัน มันอันปั้นไว้แห้งๆทุ่มไม่น้ำก็ดำไปน้ำ
โอ้ บ่บ่ถึงว่าคือได้จิ้มเอาหนดอก
เอามันลกยากเนี่ย
โอ้มันลกยากมัน
เมื่อวานนี่กับเพื่อนเลย
มันบานไปตะโดนเนาะอืมบานไปตะโดน
เพื่อนเพื่อนให้ดำซอย
อืม
ยายมาดำประสันว่ากันนี่ดำปุดนี้แล้วกันนะว่า
เออ
อ้าวดำปุดนี้
<laughs> เออ
ร้านเคยก็บอกหยอกนี่ดำซอยมาเดียวล่ะนี่งานปุดนี้ได้ล่ะ
เออ อืม เออ
เพื่อนเลยบอกให้แม่เขาว่าดำหน้านี่ล่ะปุดนี้
อืม เออ
<laughs> ยายตัวผัวยายตัว
เฮ็ดอิหยังกินยาย
บัดนี้ยายชื่อกวาด
เฮ็ดข้าวผัด
จ้า
โอ้เอาพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้สิมาเบิ่งยายนางเฮ็ดข้าวผัด
เนี่ย เอาใส่กระเทียมน้องหน่อยกัน
อืมเดี๋ยวแต่สิเฮ็ด <laughs> สูตรของยายครับพี่น้องครับนี่ เฮ็ดข้าวผัดตอนนี้สิโขลกข้าวผัดครับพี่น้องครับอาจสิมืดครับมืดเพราะว่าตรงนี้เปิดบ่ได้ครับ
เมื่อไฟมองนี่พ่อได้ต่อใส่จักเทีย
เอออืม
ต่อมาใส่อยู่ดอก
เออโอ้ย
ท่านมีเงินซื้อหลอดไฟไหม
เออเดี๋ยวรัฐบาลเขาสิแจกที่ดอกอีสามปี
โอ้ย ปานใดรัฐบาลสิแจกเนาะพ่อได้
พี่น้องครับข้าวผัดยายนางครับ
เออ
อ่าตอนนี้ก็ โขลกกระเทียม
บอกกระเทียมแล้ว
แล้วนะครับอืม เอาโขลกกระเทียมแล้ว
โอ้ย นั่นเลยปุ้มาเอาเนื้อกินมาให้ข้างหลังน่ะ
<laughs> พี่น้องครับโดนๆได้มาเห็น
ได้ก็บอกเลย
ยาย
ให้มัน
<laughs> นาง เฮ็ดข้าวผัดอันนี้เพิ่นสิเฮ็ดข้าวผัดสู้ นางสาวไทยกินนะครับ <laughs> สู้
นี่ได้ปนมาแล้ว
เออสู้น้องแป้งกิน
เห็นงานมาได้
เออ
ต้องแป้งมากินหลัง
เอายายเฮ็ดข้าวผัดบัดที่นี่เอา
ปน อ่า
ต่อไปขั้นตอนต่อไป
อัน ไปตุ้ยจะจะบอกก็เองเจ้
<laughs>
เอ้ยอัน
เพิ่นสิรู้อยู่ดอกเพิ่นสิรู้อยู่ดอก
ยายเนี่ยเอ
เออ้
ย
เพิ่นสิรู้อยู่ดอก
ยายเนี่ยไปกับเขาคุ้มเมื่อกี้
มื้อนี้ก็หยุดตัว บ่ได้เฮ็ดกับเขาวไปเสิร์ฟให้เขาเขาเฮ็ด
บ่
อืมอืม
หมายถึงว่าวันจันทร์วันอังคารเราไปอยู่
แม่นไปไปไปซุมื้อเออไปซุมื้อ
เราไปเป็นผู้สื่อผู้เรียนผู้เอก
เออเออ
ยายสิบอกว่าดูแลเหรียญให้ได้เหรียญไปเรียนนี่แล้ว
เออดู
ไปเดินเร็วลูกอันบ้านไหวผู้เป็นอบตนั่น
เออ
บักน้อยๆดำๆมาแล้วซื้อว่าทานนด
ครับครับเออ
ซื้อหลีซื้อวางไหนหือน้อง
<laughs>
บาดถามร้านยายจันไปน้ำกันจากกันเนี่ย
อืม อืม
อันเป็นไหนเราสั่นว่าโอ้ยไม่จะไปกับน้องดอกน้องให้ยายคนละวะ
เออ เออ
เมื่อก็เขาก็ได้สองปีกว่านะ
อืม
นั่งให้ไป
เอา
เมื่อวานก็โทษถามอยู่ซื่อเออว่าสิมาหายายเนี่ยอยู่ดูแลให้ได้เหรียญยายนางกันดอกว่า
เดี๋ยวสิบอกเขาดอกเออ เออ เอ อเรียนเนี่ยโอ้ ยายได้ฮอดเหลนแล้วเนาะ
อ๋อได้เหรียญแล้วไปเรียนบ้านม่วงแล้ว
ลูกหลานเหลนหล่อน
อืม
อายุยืนยืนเด้อยายร้อยกว่าปีมันสิได้
โอ้ยเจ๊จะโดนนะนะ
ได้สิได้เห็นหล่อนสิได้เห็นหล่อน <laughs> เขาจะว่าสิเนาะลูกหลานเหลนหล่อนเนาะยายเนาะ
เอาคำว่าไม่ยายไปกับว่ามันดีล่ะไปดำหน้ากันไปไปหายายไหม
เออ เออ เออ
ไปหากัน
อืม เออ
เอ้ยมื่อนี้เลยบ่ไปสิไปหน้ามื่อนี้
ผัดบ่มียายบ่มวนบ่ได้ไปร้องเพลงสาวรำวงให้ยายไหมฟัง
<laughs>
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งวิธีการทำข้าวผัดของยายครับเอา
เอา เมื่อวานนี่รถ
อืม
ก็ไปดำให้เล่าละ
อืมเอา
แล้วว่าให้ดำหน้าปลดนี่ละ
เออเอา
แกก็ลอยขึ้นมาซะ
เออ เอา ยายเฮ็ดจังไดข้าวผัด
บ่ปลดนี่ได้ไปเบิกน้ำเราเบิกลงน้ำมาเลย
ข้าว ข้าวเออ ข้าวผัดยังไงครับพี่น้องอุ้ยติดแดดของยายครับ แดด
ได้เพื่อกายจุดเอาเพียงจุดรถ
แดดเออแดดมาตรฐานเอามาที่นี่ ข้าวผัดง่ายๆครับพี่น้องครับ
อ่าเอาน้ำมันลง
เป็นข้าวผัดสูตรยายนางครับ
เพียงแล้วน้ำมันไปรูดมากหันกระเบิดแล
เออเอาตอนนี้ก็เอา
้ ว
น้ำมันพืช แกะได้ปะเนาะ
แกอะไรบ้าง
<laughs>
<laughs> แกอะไรนะ น้องเอ้ย
เออ เออ เอา อืมเอาพี่น้องครับแกะได้แล้ววะที่นี่ เอาครับดูตัว อืม นี่คือสูตรง่ายๆของยายเออเอาครับเอา
คุณละน้อง
เอา ยายบรรยายไปน้ำในยายไปเห็ดอย่างแน่เอาตรงนี้เอาน้ำมันใส่เอาเดี๋ยวสิให้ยายบรรยาย
เอาน้ำมันใส่
เออเอา
เดี๋ยวมันเดือดกับกระเทียมลง
เออเอา
เราไม่บักเขือเทศแม่ผัดธรรมดานี่ละ
เออผัดธรรมดาเอา
แค่รักกับว่ามีหยังกับว่ามี
เอ อนี่เอา
เอา
ลงไปแล้วพี่น้องครับ
น้ำบ้านเดือดกับกระเทียมคือบัวพงวะ
<laughs>
น้ำมันบ้านมันไปเลย
สูตรข้าวผัดยายนางครับพี่น้องครับอืมเอา
ใส่หลายดอก
เออเอา
ร้านบ่กินได้กระเทียม
เออ
มันจะกินมันเขียวไปตักออก
อืม เอา
ไอ้ที่กระเฮงกินละ
พอดีไปเอาอัน อ่าตะลิ่งปิงครับตะลิ่งปิงมาฝากยายกับกล้วยนะครับอืม ก็เลยมาฝากยายกำลังงวยแย่เห็ดกับข้าวสู่หลานกินอยู่นะครับเพราะว่าแม่เพิ่นบ่อยู่แม่เพิ่นไปงานนะครับเอาว่าทิ้นไข่
วางสิละ
อืม
ยายไหมนี่
อืม
ยายโตแต่กี้เห็นยายทอดไข่อู้ยอยากหลายพนาวา
เออบู๊
ก็บ่มาขอบ่มาถามเนาะ
สุดยอด บ่มาถามสูตรเนาะยายเนาะเอ้ยยายไหมก็เลยตั้งว่ามา
เออ ยายเฮ็ดแต่ไข่ให้ลูกกินแหม่
อืมโอ้ยพี่น้องครับท้ายทั้งหลังกับเบอร์
หอมหลายพะนะ
เบอร์นะครับขนาดเปิดไฟนะครับมันเบอร์แสงเอาบ่เป็นหยัง โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเลยไปที่นี่ <laughs> เอา เอาน้ำมันลงแล้วก็เอากระเทียมลงแล้วก็เอาไข่ลงครับอืม
ไข่ใส่ มาเนี่ยเอาข้าวลง
เอาเข่าลงพี่น้องว่าที่เอา
อืม
เออนี่ล่ะ
ใส่บัดนี้
อืมลองมึง เครื่องปรุงใส่อย่างนี้เนาะว่าที่นี่
ใส่น้ำตาลนิดนึง
เออใส่น้ำตาลนิดนึงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งย้ายครับ <laughs> สิหาน้ำตาลพอว่ามื้อนี้
อ๋อนั่นนี่น้ำตาลชูรส
เออ
ตอนนี้ชูรสดีแล้วก็ได้ซื้อมาไว้
เออ อืม
ใส่น้ำตาลก่อน
เอา เอาน้ำตาลครับพี่น้องครับ อืมน้ำตาล
ยายเตรียมไว้แล้วล่ะเด้อน้ำตาลจะกินกับบักต้องบักเลี้ยงเปียง
ปึ๊บเอ อ เออเอาเอา
อาจารย์นำมาให้แล้วบักเลี้ยงเปียง
เอาอย่างเงี้ยมาที่ผงชูรส
นี่ชูรส
เอาชูรส อืมเอาบุ้ยพี่น้องครับ อืม
น้ำตาลแล้ว
เอาที่นี่
เติมซอส
เออ
ยังขวดนี้บ้านะบ้าใส่ซีอิ๊วดำมาใส่ไปแล้วนะ
อ่า ซอส อีหยังล่ะซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วขาวยังแล้ว
เออเอา
เขามาตั้งไว้นี่
เออเอาปุ้ยนั่น
เอออ่ะ
ซีอิ๊วหยังบุ้ยไอ้
ซอส ซอสอันนี้
ซอสซอสซอสพี่น้องซอสอืมเอาซอส
ขาว
เออซอส
พอแล้วบัดนี้
พอแล้ว
อืม
แซ่บแล้วมันวะ
แล้วละ
มีผักแป้นใส่วะบ่มี
บ่ว่ามีหักแฟนมันก็ยังกระแหลม
ครับพี่น้องครับอืมคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่แหละครับมื้อนี้มาเบิ่งคลิปยายเฮ็ดกับข้าวสู่หลานกินนะครับ ผัดข้าว
มาเด้อผู้ใดจ้างได้เบียดใคร
โอ้ยมาจะพา
<laughs>
พายายผัดข้าวแม่ค้าเก่าเนาะ แม่ค้าเก่า เอาพี่น้องครับพ้อนคลิปหน้าก็แล้วกันอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับความเจ็บจะสลายความไข้จะสมี แต่ว่าจบจากคลิปนี้ก็สิมีการปรึกษา
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
กับยายดอกครับสิมีการปรึกษากับยายเรื่อง
มามา เออมากินกับบาเด้อ
เลขเรื่องหวยดอกอืมเอา
กินกับบา
ไปแล้วยาย บ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบาย
อืม บ่ซีมหรอกยาย
อืม
มันบ่ทันนี่
จางมันคือมาเติมเอา
เออจางบ่เข้มเติมบ่เขาสิเติมบ่ดอก <laughs>
ทำไม
คือบ่ซีมึงแน่ล่ะ
เขาสิกินอะไรบ่บ่ฝีมือยายเฮ็ด
เออ เออเขาจะกินนี่คือเก่าหั่นล่ะเขาหักย้ายเนาะ น้องแป้งครับพี่น้องครับ
เอาข่อยวาง
อืมมื้อนี้วันเสาร์บ่ได้ไปโรงเรียน
อันคม
ฮะ
ข่อยว่าคือบ่ฮักยายแน่ยายว่า
เออเออ
อันหลานยายคือบ่ฮักยายแน่
เออ
บัดนี้ขี่รถไปนำกันเด้
อืม
เว้าให้กันไปนำรถเมื่อวานนี่ไปหนองหานนี่
เออ
มาจะเว้าเลยยายมันว่า
เออ
ว่าก็สิวางสั่นบักดินกูหนูแดงมามาเขาไปทำงานแล้วล่ะเขาทำงานแพทย์สัตว์
อ่ะ เออ เออ อืม เออ
มาเดี๋ยวเป้า
อืม
รับไปหายาเขายาเขาก็เลี้ยงเนี่ยย่างเนาะวะ
เออเอา เป็นไดแซ่บบ่
อืม
เออ
จับแล้ว
เออแซ่บแล้วพี่น้อง
กัดก็แล้ว